พูดมากออกไปเลย เฮ้ย ตัวตลก มาได้ไงน่ะ ไม่ ประเด็นคือตัวตลกมาได้ไง สงสัยผมต้องสร้างหลุมไว้ละ หลุมไว้ล่อพวกซอมบี้นะครับ หลุมล่อซอมบี้ ทุกคนยังไม่รู้หรอกว่าหลุมที่ผมหมายถึงอะคืออะไร เดี๋ยวผมรอดูได้เลย สาม สอง หนึ่ง นี่แหละคือหลุมที่ผมหมายถึงเว้ย ทุกคนอาจจะไม่เห็นใช่ปะ เนี่ย ไอ้หลุมเนี่ย ไอ้หลุมเนี่ย ไอ้หลุมที่มันมี ไอ้ที่มันเด่นกว่าเพื่อนเนี่ย เออ นั่นแหละหลุม แบบสร้างหลุมก่อน ไอ้ตัวตลกแกจะเป็นเหยื่อรายของไอ้หลุม เฮ้ย ตอนนี้มันแบบ มันไม่สามารถเป็นได้ มันเป็นไปบ่ได้ หลุมมา กัน projectile หลุม มันไม่ใช่ครับ มันกันไอ้ projectile พวกการยิงเป็นกระสุน การแบบใช้ปากตัวเอง ทุยทุยทุยอ่ะ โอ้ย อะไร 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 ไม่ให้ ไม่ให้ เฮ้ย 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 ตายไปดิ เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เฮ้ย เดี๋ยวข้าทำให้เองโตเอง เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไอ้พวกนี้ เดี๋ยวสร้างหลุมเพิ่มนะครับ เออ หล่นลงไป จะมีบางตัวที่หล่นลงไป ฮะ เพียงเท่านี้ ซอมบี้ก็เข้ามาไม่ได้ละ ยกเว้นตัวตลกอะ อะไรวะเนี่ย เออ อย่าบอกนะ โอ้ย ด่านวางแผนว่ะ ทุกคนจำไอ้สายฟ้าไอ้ 125 ได้ไหม ผมเคยบอกว่าผมจะซื้อมันเว้ย แต่ว่าไม่ทัน มา เจ้าหนู ทำอะไรได้ โห กระแสไฟฟ้า ถึงแม้เราจะไม่มีโล่บาเรีย อย่างน้อยเจ้าหนูก็อยู่ได้นะ มั้งนะ โทษทีว่ะ ไอตัวตลก ไม่มีตัวไหนที่แพ้ทาง projectile อะไรของแกหรอก ถ้าเรายัด ulti ใส่มัน มันจะเป็นไงวะ เอ้ย เอ้ย ไอ้ ทำอะไร เฮ้ย โอเค สู้กันแบบนี้ไม่ได้ งั้นก็ต้องใช้ด้วยน้ำมือด้วยพลังพิเศษ เจ้าหนูไหวไหม ทำเสร็จทุกอย่าง
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรกันนะลูก
เจ้าหนูไหวไหม เดี๋ยวรอรอบไฟนิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยยัด ulti ใส่มันเลย โหเสีย ulti ไปแล้วอะ ไอตัวตลก ฉันเกลียดแก มันต้องมีโล่ barrier ผมเอาโล่ barrier มาทำแป๊ะอะไรวะ โอ้ ผมขอถอนคำพูดว่ะ ไอที่บอกว่า ตัวตลกไม่มีตัวไหนที่แพ้ทางโปรเจกต์ตรง projectile อะ ผมขอถอนคำพูดเลย ทำได้ไงวะ แป๊บ ผมว่าของผมมันก็ไม่ใช่นี่นะ มาเราไฟนี่ละ เจ้าหนู โห โห ไม่มีอะไรเลย มา เอาไหม ช่วยอยู่มั้ง ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย หน้าตาคุ้นนะเราเนี่ย ถั่วเรืองแสงทองคำ เหมือนเคยเจอกันมาก่อนเลย ทุกคนดูนั่นสินั่นมันอัศวินที่จะช่วยเจ้าหญิง นี่มึงคิดว่ากูเป็นตัวร้ายเหรอ ไม่เว้ย มึงอะแหละ พีชีพเลยดีไหม พีชีพไปเลย พลัง อ๋อเจ็บปาก เราต้องมีตังค์ประมาณ100 บาท แต่ตอนเนี้ย ฆ่าทิ้งก่อนนะ เออ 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 เอองอกเงิน เร็วๆหน่อย โดนไป เฮ้ย ไอ้พวกนี้ งอกเงินเร็วๆก็ไม่เร็ว นี่อะไรอะ พี่บุ้ม หลบไปหน่อย อะไรวะ คืออะไรวะ ธาตุมึนงง โอเค ผมสมชื่อแล้วที่เป็นธาตุมึนงง ผมยังไม่รู้เลย ฮะ เพื่อนไม่คณามือหรอก กิน แล้วก็ตาย แค่นั้นแหละ พี่บุ้มไม่ตายด้วย อัพมาเลเวล 3แล้วแหละ ผมไปเล่นไออีเวนต์มานะครับ เป็นอีเวนต์อะไรสักอย่างเนี่ย ผมได้รับไอการอัปเกรดพี่บึ้มมา ขี้เรืองแสงทองคำ กินเข้าไปมีประโยชน์ ความสามารถของไอ้นี่คืออะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลย มึนงงสมชื่อครับ ตบมือเลย ช่วยตบมือหน่อย ทำไมคราวนี้คนต่อเขาไม่ตบมือวะ ความสามารถคืออะไรวะเนี่ย แถมมีอะไรอะไรอะไรเนี่ย น้ำม่วงม่วงแอ่งน้ำม่วงม่วง แอ่งน้ำม่วงม่วง คือผมไม่เคยเจอพวกนี้มาก่อนเลยนะครับ ผมแบบ ไม่ผ่าน ผมไม่เคยเจอพวกนี้มาก่อนเลย เพราะว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านถึงเจ้านี่ <sighs> ต้นต่อไฟนี่คือโคตรดีอ่ะ ใช้ได้ดีมาก แบบ มันเป็นไอตัว เป็นแท้งที่โจมตีได้ โจมตีได้ไม่พอ เวลาตายนะ เผาไหม้ ไอ้นี่โดนไปจัดการ ไป จบ เออ แบบ เฮ้ยอีกละ เอาอะไรมาให้อีก โอ้ยจัมโบ้ ทำไมอันนี้ คือหลายคลิปมากที่ไม่มีอะไรจะพูด แต่คราวนี้ น่าเบื่อ ใช่ น่าเบื่อจริง น่าเบื่อจริง กินเข้าไป กินเข้าไปก่อน อย่าเพิ่ง เอ้ย ไป โอ้โห เหี้ยเลย อะไรเนี่ย เอาไป เอาไป เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไร เดี๋ยววางกำแพงก่อน โอเค เดี๋ยวเอาถั่วเรืองแสงให้อัศวินกิน อัศวินแบบโดนน้ำยาพุ่งแบบ เอาไป ไป เอา ลืมเก็บ ขำจะลืมเก็บ ไปเอาเถาวัลย์ไปกินได้ไหมนะ เอ้ย เถาวัลย์ เถาวัลย์ เอาไปเลย พลีชีพ กินเข้าไป เป็นเศษเล็กเศษน้อยเลย ชอบ ชอบ แล้วก็ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ ชอบ ชอบ ตบมือ ตบมือ เห็ด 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 เอาไม่กินเห็ดอีก ไม่นะ เราทำได้ เหนื่อยวะ ด่านนี้นะครับเป็นด่านเกี่ยวกับซอมบี้สามารถใช้ plant food ได้ ฮะไม่ใช่ปัญหาทุกคน เชื่อผมไม่ใช่ปัญหา นี่ ดูนี่ เออ แค่เนี้ย จิ๊บจิ๊บ easy easy GG easy โคตร GG easy เลยอะ เดี๋ยวโคไปตัวโหดๆก็แค่ เออ แค่เนี้ย ไม่ยากเลย ไม่เห็นยากเลย ซอมบี้ใช้ plant food ใครบอกยาก ไม่มี ถ้าคุณไม่มีอ่ะคุณแค่ใช้พี่บึ้ม ถ้าเกิดว่าคุณแบบ ใกล้จะไอ้นั่นแล้วอ่ะ ให้คุณถ้าเกิดคุณมี100เพชรแล้วอ่ะแน่นอน คุณใช้ตัวนี้ ให้ซื้อตัวนี้ ไม่ก็ถ้าเกิดว่าอะไรอะไรเกิดปัญหาอะไรขัดข้องก็ อะไร ตัวนี้ไม่ต้อง ไอ้นี่น่าเกลียด อย่าทำตัวเหมือนไอ้พวกล่ะ ทำตัวเหมือนไอ้พวกแกโดนกระทืบแน่ จะมีบางส่วนนะครับที่เข้ามาดูคลิปผม เพราะว่าปกมันดูน่าดูนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าคลิปมันต้องสนุก นะครับ ฮ่าพวกเองมี plant food กันแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ยพี่บุ้มตีทิปทำไม มา โอ้โห กลับหลังได้ด้วยเหรอ บอกไม่ยากหรอก ใครบอกว่าซอมบี้สามารถใช้ plant food ยากเออไม่มี เอา